สวัสดีครับเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เปิดตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์แล้วก็ปิดในวันจันทร์และวันอังคารนะครับ เวลาเปิดก็ตั้งแต่ 8:30 นจนถึง บ่าย 4 โมงเย็นนะครับ
ที่นี่เขาจะเปิดปิดตามเวลาเป๊ะเลยนะ เขาจะจัดแสดงอยู่ที่อาคารมหาสุรสิงหนาถ
ภารกิจแรกเดี๋ยวผมมาที่อาคาร 404 เลยนะฮะที่เป็นสถานที่ตั้งประติมากรรมรูปปั้นพระศิวะ หรือว่า Golden Boy นะฮะที่ได้รับ การนำมาส่งคืนจากสหรัฐอเมริกา เพราะว่าตอนเช้านี้เดี๋ยวเป็นนักท่องเที่ยวชุดแรกเลยนะฮะคนจะได้ไม่เยอะนะครับ คนจะได้ไม่แออัด ด้านนอกนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้นะ แต่ว่าเข้าไปในอาคารแล้วเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ อ่ะเดินเลย
พอเข้าอาคารมาแล้วเราก็รีบตรงขึ้นไปที่ชั้น 2 ผ่านห้องต่างๆ ใครจะขึ้นลิฟต์มาก็ได้ เรามาถึงห้อง 404 แล้วครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมได้รับทราบข่าวดีว่าประเทศไทยจะได้รับคืนประติมากรรมอันล้ำค่า 2 ชิ้นด้วยกัน จาก The Metropolitan Museum of Art ประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่า The Met นะครับ จะส่งคืนประติมากรรมทั้ง 2 ชิ้นนี้ให้กับประเทศไทย ในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ The Met ได้ตรวจสอบแล้วว่าวัตถุโบราณทั้งสองชิ้นนี้ได้ถูกลักลอบนำออกจากประเทศไทยไปร่วม 50 ปีที่แล้วนั้น ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จึงแสดงความประสงค์ที่จะส่งคืนวัตถุโบราณทั้งสองให้กับประเทศไทย พอผมได้รับทราบข่าวก็รีบเดินทางมาเพื่อรับชมต่อหน้าให้เห็นแก่ประจักษ์สายตาโดยทันทีเลยครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือประติมากรรมที่ถูกจัดหมวดหมู่ว่าเป็นศิลปะแบบเขมรในประเทศไทย ประติมากรรมชิ้นนี้ถูกสร้างด้วยโลหะสำริดและถูกชุบด้วยกะไหล่ทอง ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เกือบ 100% รูปเหมือนประติมากรรมหรือว่าโบราณวัตถุชิ้นนี้ยังไม่ได้ถูกชี้ชัดลงไปแน่นอนว่าเป็นรูปเหมือนของพระเจ้าองค์ใด หรือว่ากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งในสถานะเทพเจ้า ก็คงจะต้องนำข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลในปัจจุบันนี้ที่มีอยู่นะครับ มาพิจารณาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้ยอมรับว่ารูปประติมากรรมดังกล่าวนั้นเป็นบุคคลสำคัญบุคคลใด เนี่ยครับ เราสามารถที่จะรับชม ประติมากรรมอันมีค่านับพันล้านอย่างใกล้ชิดแบบนี้ แล้วก็รูปแบบศิลปะแม้ว่าจะเรียกว่าศิลปะแบบเขมรในประเทศไทยก็ตามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ใช้ในการพิจารณาในขณะนั้นในเวลานั้น หากว่าณปัจจุบันหากมีข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงในชุดใหม่ๆขึ้นมา ก็อาจนำมาถูกใช้พิจารณาแล้วก็ปรับเปลี่ยนในการเรียกรูปแบบศิลปะแบบนั้นก็ได้นะครับ และนี่ก็คือวัตถุโบราณหรือว่าประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งที่ได้รับส่งมอบคืนมาพร้อมกับ Golden Boy และนี่คือรูปประติมากรรมสตรีนั่งชันเข่าพนมมือทำด้วยโลหะสำริดชุบกระไหลทอง ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เกือบ 100% ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับประติมากรรมที่ได้รับคืนมาทั้ง2ชิ้นนี้ แม้ระยะเวลาจัดสร้างนั้นจะล่วงเลยผ่านไปนับเป็นพันปีแล้ว ไม่ว่าจะเรียกว่าศิลปะแบบลพบุรีหรือว่าเขมรที่อยู่ในประเทศไทยก็ตาม ศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าภาษานั้นก็อาจจะแพร่หลายกระจายไปได้ทุกที่ที่เดินทางไปถึง ซึ่งในบริบทนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าตรงกับชื่อกลุ่มประเทศที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หากแต่สาระสำคัญยังอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ประติมากรรมหรือโบราณวัตถุอันล้ำค่าที่เรามีอยู่เนี่ยให้คงอยู่รักษาสืบสานไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆความภาคภูมิใจนะครับในความเป็นชาติไทยประวัติศาสตร์ความเป็นมานั้น อย่างพวกเราเนี่ยคนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็ เกิดความรักหวงแหนความ ภาคภูมิใจของเรานะครับของบรรพบุรุษของพวกเรา ยังไม่ครบทุกจุดนะฮะต้องมาอีกครั้งแน่นอนนะโชคดีสวัสดีทุกคนครับไปแล้วครับ